โอ้โหดูดิดูตอนมันเทลงดิ
อ
ได้ยินเสียงด้วยอ่ะเกมโอ้โหคลิปนี้มีกลิ่นครับ
ี เฮ้ยคลิปนี้มีกลิ่น
ได้ยินได้ยินเกมเคยแบบโยนขี้เล่นไหมแบบว่ามันจะเสียงตับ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 
<laughs> จริงไม่เคยทำหรอแต่ผมเคยผมเคยจับขี้
เออ จิ
ผมเคยจับขี้ควายนะพี่
ขี้ควายอ่ะ แบบว่าเราโยนขี้ควายอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเสียงแบบเกมลองฟังดูดิ
อี แปะแปะแปะเลย
แปะแปะแปะเลยอ่ะโอ้ย
เสียงนี่เร้าใจมากพี่
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจจินตนาการ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Farming Simulator นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปขนขี้ไก่นะครับผมขนขี้ไก่ไปส่งสวนทุเรียนนะครับเออมากับน้อยเกมด้วยนะครับวันนี้ไม่เหงาแล้ววันนี้ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นขี้ไก่ก่อนทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปที่ฟาร์มนะครับฟาร์มไก่
ใช่ครับ
ไป
ใช่แล้วพี่
มามามาตามมา ขนขี้ไก่ครับวันนี้ไป เอ่อไปส่งสวนทุเรียนนะครับ
พี่ไม่รถผมติดอะไรนี่
ขนขี้ไก่ไปส่งสวนทุเรียนนะครับผม
พี่ไม้รถผมติดอะไรนี่
ฮะ ติดอะไรอ่ะ
หน้าผมมีอะไรไม่รู้บังเกอร์ผมขับออกไม่ได้เมื่อกี้พี่ไม้รอดูผมด้วย พี่ไม้
แต่รออยู่รออยู่
รอผมด้วยครับพี่ ผมไปละ
<laughs> มาทุกคน
แล้วผมมันแล้วผมมันจะค่อนข้างช้าโอ้ยคนโอ้ยเหยียบไปแล้วไม่เป็นไร ไม่ไม่มีใครตาย
เอาเรียบร้อยครับ <laughs> เฮ้ยกระตุก กระตุกอะไรวะ
<laughs> เอ้ยพี่ไม้เหยียบคนพี่ไม้
มามา ตรงมาอย่างเดียวเฮ้ยไม่มีพี่ไม่ได้ชน
ก็คนมันตัดหน้าผม
โอ้โหลูกระนาดก็เยอะซะเหลือเกิน
เยอะมากเลยพี่ลูกระนาด
โอ้โหลูกระนาดอย่างเยอะอะทุกคน
ตายรถผมท้องจะขูดไหมเนี่ย
<laughs>
หกล้อเหล็กหกเส้นนะครับ
เฮ้ยมันคือครับสาแท้
ทางบนเขาพี่ เอ้าผมเปลี่ยนรถทำไมอ่ะ
<laughs>
มันคือทางบนเขา
นี่นี่นี่เกมเลี้ยวตรงนี้เด้อ
ครับพี่
นี่เลี้ยวมันเลย
พี่ไม่เปิดพี่ไม่พี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ
โหระดับนี้แล้วครับ <laughs>
รถชนตูดผมมั้งเออผมว่า
มาถึงแล้วฟาร์มไก่
แต่รถชนตูดผมนะ เป็นโดมิเนเตอร์ที่เท่มากเลยครับรถคันนี้
เอาอีกแล้ว
ชมอวยรถตัวเองกันเรื่อยๆผมอะ
<laughs> อวยรถตัวเอง สุดยอดแล้วอาจารย์เกมเนี่ย
รถหล่อเกิน หล่อเกินก็แบบนี้อะพี่รถผม
นี่อันนี้เป็นฟาร์มไก่ครับผมไก่ถ้าถ้าเปรียบเป็นคนรวยก็
ดู
ไก่คนรวยครับอันนี้เขาเรียกว่า
เนี่ย <laughs> หมู มีสุกรด้วยนะพี่
ถ้า
มีหมูด้วย
ถ้าเปรียบเป็นคนก็ไก่เขาเรียกว่าอะไรนะไก่มีฐานะดูดิ
เออ
อยู่ดีซะด้วย
เนี่ยพี่นิทานนินิทานของไทยนะพี่พี่เคยดูป่ะพี่
<laughs> เออ
ไก่ทอง
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นขี้ไก่ก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราขึ้นงานเสร็จแล้วกันนะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นงานเสร็จแล้วนะขึ้นขี้ไก่เต็มคันเลยทุกคนดูดิ
อ๋อพี่เสร็จ อ่ะหมด โอ้โห
โอ้
ไฟสว่างหวั่นไหวรถผม
ย หอมฉุยเลย หอมฉุยเลยอ่ะเกมขี้ไก่เต็มคันอ่ะ
นี่ <laughs> เขาเรียกว่ากินกินกินหอมกินกินสวรรค์พี่
กินสวรรค์ เนี่ยขี้ไก่ครับโอ้โหเป็นไง สุดยอด เดี๋ยวเราวิ่งงานเสร็จค่อยไปล้างรถไปเกม เดี๋ยวเราเอาไปเทที่สวนทุเรียนกันทุกคนไป
พี่ต้องพี่ต้องเรียกว่านูเทลล่าพี่
อะไรนะ
นูเทลล่า
คืออะไร
มันคือช็อกโกแลตพี่พี่รอผมด้วย
พี่มาถูกทางไหมนี่
ไม่แล้ว รอผมนานพี่รอผมด้วย
ไปแล้ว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 โอ้สุดยอดครับรถเราเป็นอะไรที่เท่มากไปแล้วนะจ๊ะเป็นแปนเป็นแปน
ไม่รอผมด้วยพี่
ไปแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
เราออกตัวค่อนข้างไวครับทุกคน
ตัวแรงอะทุกคนรถเรา
โอ้ยพี่ มันคือขี้จริงด้วยพี่ไอ้ที่เราขนอยู่พี่พี่ดูที่ตรงสัญลักษณ์เลยพี่
ก็ ขี้ขี้ไก่
อุนจิ มันคืออุนจิพี่พี่ดูดิมันคืออุนจิมันส่งกลิ่นได้ด้วยนะพี่
เห็นแล้ว
พี่ดูดิ
เห็นอยู่ไอ้ตรงหลอดสีเหลืองๆอ่ะ อุจิครับอุจิ ไปครับทุกคน มุ่งหน้าสวนทุเรียน
มุ่งหน้าสู่สวนทุเรียน
โอ้ยว่ะต้องแซงแล้วแหละ ขอแซงหน่อยนะครับ
พี่ไม้พี่ไม้รถสวนมารถสวนมา
อ่าพี่แซงทันอยู่แล้ว แซงอย่างเดียวอ่ะโอ้โหขับช้ามากรถ เอ บี ซี เนี่ยเออ
โอ้ผมผมต้องทำ
ปาดหน้าแม่มเลย
ผมต้องทำความเร็วแล้วผมต้องทำความเร็วตามพี่แล้วไม่งั้นไม่ทัน
<laughs>
สิบล้อมันวิ่งไวกว่าเนาะพี่รอผมด้วยรถผมจะคว่ำ
ทัน โอ้ตอนนี้เข้าโค้งแบบโคตรเซียนอ่ะเข้าโค้งแบบนิ่มๆเลยอ่ะ เกมถึงแล้วนั่นอ่ะ
โอ้ลูกระนาดพี่ลูกระนาดรถจะบิน
<laughs> นี่เราบินอย่างเดียว ต้องเบรกครับบึ๊บโอ้โหเป็นไงเก็บหลบพี่เก็บหลบพี่เก็บหลบ <laughs> เก็บหลบ
แล้วแล้วแล้วไม่แหลกแหลกแหลกโควิดแหลกเลยโอ้โห
โอ้ยแหลกแหลกแหลกเป็นไรวะ
โอ้ผมแหลกเลยพี่
คือแหลกแท้ โอ้
โอ้ยพี่ เอ็นพี
โห
ซี ปัดหน้า เอ็น พี ซีที่ออกตัว
อ้าวอ้าวเป็นไรวะ เอาปี โอ้ยนึกว่ามันอันนี้ อ่ามันบีบแต่ไล่เราด้วยอ่ะ
รถผม อ่ะพี่ค่อยๆเข้าไปกันเด็ก รถหนักเลย
ไปเดี๋ยวไปแบบสมจริงบ้าง
หกล้อนำได้นะ
ตอนเมื่อกี้ผมเล่นแบบสมมตินะครับทุกคนไม่ได้เล่นแบบสมจริงนะ
เล่นเอามันครับเมื่อกี้เอาพี่ทางเข้า
เอา พวงมาลัยไม่คืน ทางเข้าอยู่ไหนนี่อ๋อด้านหน้าด้านหน้า
อ๋อผมเจอทาง เจอทางเข้าละนี่
ผมอะไรไม่คืนเมื่อกี้โอ้อะไรวะ
เปิดไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยว
ไหนอะนี่ใช่ไหมโอ้โหเออเบรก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 
อ๋อผมเทโค้ง เออผมเทโค้งเข้าตามทางเอาไว้เนี่ย
นี่เราเข้าไปในสวนได้ไหมเนี่ยเยม
เปิดได้พี่เปิดประตูได้
ลงไปเปิดเองใช่ไหม
ใช่พี่ลงไปเปิด
นะฮะอ๋อนี่ไง อ้าวเปิดซิเปิดเปิดเปิด อ้าวเกมมันไม่เปิดให้พี่อะ
พี่ต้องไปอีกทางหนึ่งพี่พี่ต้องไปคลิกคลิกเฉยๆพี่ ต้องไปใกล้บานนั้นนะพี่แล้วพี่คลิกเอา
อ๋อนี่ไงได้ละ เอ้ยขึ้นผิดทาง โอ้ อันนี้เป็นสวนทุเรียนนะครับทุกคนทุเรียนแบบสู้ชีวิตครับ
ช่วง ช่วงนี้ ช่วงนี้รถคอกเรามาแรงครับทุกคน
อันนี้เป็นทุเรียนยุคลุงครับผม เป็นทุเรียนยุคลุงครับเอ่อใส่ปุ๋ยแบบอดๆอยากๆครับผม <laughs>
อืม เราค่อยๆเข้าไปครับทุกคนรถรถและรถหนักนะธรรมดาเนาะ ธรรมดารถหนักครับใช่ไหมเทตรงไหนอะพี่
นี่ให้พี่กำลังจะเทตรงเนี้ย โอเคอันนี้ไปขี้จริงๆนะทุกคนไม่ใช่ขี้แสดงนะ มันขี้จริงๆครับ แอะโอ้โหดูดิดูตอนมันเทลงดิ
อ
ได้ยินเสียงีด้วยอ่ะเกมโอ้โหคลิปนี้มีกลิ่นครับ
เอ้ยคลิปนี้มีกลิ่น
ได้ยินได้ยินเกมเคยแบบโยนขี้เล่นไหมแบบว่ามันจะเสียงตับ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 
<laughs> จริงไม่เคยทำหรอกแต่ผมเคยผมเคยจับ
เออ จิ
ผมเคยจับขี้ควายนะพี่
ขี้ควายอ่ะ แบบว่าเราโยนขี้ควายอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเสียงแบบเกมลองฟังดูดิ
อี แปะแปะแปะเลย
แปะแปะแปะเลยอ่ะโอ้ย
เสียงนี่เร้าใจมากพี่
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจจินตนาการ เอ้ย
โอเครับเสร็จแล้ว
ไปเรากลับบ้าน บ้านเราอยู่ใกล้ๆนี่เอง
พี่ไม้พี่ไม้วนออกมาตรงนี้ก็ได้พี่ทางนี้มันเปิดได้
ไม่พี่ขี้เกียจลงไปเปิดแล้วประเด็น <laughs> พี่จะพี่จะกลับทางเดิม
รถผมรถผมแรงพี่ไม่เป็นไรฝ่ารั้วไปเลยเนี่ยรถผม
<laughs> ได้เหรอ
นี่ผมเปิดเรียบร้อยละ
พี่มาแล้ว
เฮ้ยเลี้ยวมากเกิน แหง
โอ้ย มาไงนะ
ผมแรงพี่รถผมแรงธรรมดาบ้านเราอยู่ตรงไหนนะพี่
แมนขอแซงก่อนแล้วกันนะครับฟิว เฮ้ยทำไมมันพุ่งแบบนี้วะ เอาอีกแล้ว
พี่ไม้บ้านเราอยู่ตรงไหน
โอ้บอดบัตรมันจะพุ่งมันก็พุ่งอ่ะ
อ๋อผมเจอละบ้านเรา นี่ไง
แบบนี้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย หนึ่งเลยไถนาได้ สองขนงานเกษตรได้ มาแล้วครับถึงบริษัทแล้วละหาที่ร่มๆจอดดีกว่าเราโอ้นี่ไงเจอ เจอแล้วเจอแล้ว นี่เป็นไงทุกคน
นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ มบมบ